สิ่งประดิษฐ์เล็กๆของ ผู้บ่าวบ้านนอก ครับค่อยๆเฮ็ดไปครับ ตามภาษา ความรู้อันน้อยนิด ครับ อ่าง น้ำจากุซซี่ครับ สุดยอดว่าบัดตาเนี่ย อ่างน้ำจากุซซี่ นี่ก็คือแนวท่อน้ำล้น น้ำเติมแล้วก็น้ำล้น นะครับแท่งน้ำอยู่บน จุดกำเนิดพลังงานนี่ครับ โซลาร์เซลล์400 วัตต์ แต่ อนาคตก็คือติด2แผงครับอยู่นี่เพื่อให้ระบบน้ำในสวนมันเดินแบบ สมบูรณ์ 100% อันนี้ก็คือบ่อเลี้ยงปลาครับ รอบข้างคือหญ้าเนเปีย อันนี้ก็คือแรงเยอะครับ ขุดด้วยมือบักจกนะครับกับเสียม ต้องขุดพุ่นละ ทำใจสักหน่อยก่อนสูดออกซิเจนสักหน่อยก่อน บ่อเลี้ยงปลา นี่คือบ่อพักน้ำครับ นี่พื้นที่โล่งนี่คือ อ้อยครับกำลังปลูกครับอ้อยคั้นน้ำ ปลูกไปจุดระดับหนึ่งละ กำลังห่อกำลังว่าต้องเร่ง ทำระบบน้ำหยดให้เขา ครับ ก็ปลูกไปเรื่อยครับ แดดอ่อนครับมาขุดปลูก ครับ ระยะเมตร50คูณ2 เมตร ปลูกตามแนวเสียงนี่แหละครับเนี่ย แนวเสียง อันนั้นซื้อ แม่พันธุ์มันอ้อยคั้นน้ำ ขยายออกมาพวกนี้ละ ขยายไปเรื่อย นี่ก็ต้นอะโวคาโดนะ อะโวคาโด อันนี้แปลงเล็กครับแปลงเล็กแปลง1 ไร่กว่าๆส่วนแปลง4 ไร่ก็จะเอาระบบแบบนี้แหละครับไปอยู่แต่ว่าระบบจะใหญ่กว่านี้ เพราะมันเป็นขนาดพื้นที่ขนาด4 ไร่ อาจจะเห็นผลสายสักนิดนึงแต่เป้าหมายเขา วางแผนไว้แล้วครับขอให้ทุกอย่างผลผลิตมันออกมาได้ก่อน นี่คือการเทสระบบก่อนครับ จากนั้นก็เคลียร์พื้นที่ บ่อนี่ก็ขุดครับบักโจกนะครับนี่ครับอุปกรณ์สร้างผม โอ้มีสัตว์เลี้ยงนะขี่ตำปาดมาอยู่แล้ว มันเห็นน้ำเนาะ อันนี้เอาผาดางน้ำเงินเนี่ยมาปิดอ้อมก็สั่นขี่กันขากขี่น้ำปาดเขียด ไว้มัน มักจังคักแล้วเห็นน้ำแล้ว แล้วก็อุปกรณ์สร้าง คิดซะว่าเป็นการออกกำลังกาย คิดว่าเป็นการออกกำลังกาย เฮาก็บ่เมื่อย ฮ้อนๆ อยากเล่นน้ำก็กระโดดลงไปได้ครับเนี่ย แต่ว่าอีกสักพักนึงครับ ให้ฐานล่างมันเซ็ตโตกว่านี้ก่อน ลึกเลยครับนี่ แนมเห็นจังซี่ บ่แม่นนี่นะ เมตรหนึ่งเลยนี่ เด็กน้อยตกน้ำยากคือกันนะ มีคนเบิ่ง เรื่องช่างไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ครับ คันเฮาคิดจะเรียนรู้ คันเฮาจ้างเขาซุอย่าง ก็จะลำบากแน่ ทุกอย่างมันต้องเป็นเงินเป็นทองเบิด เป็นยังไงครับ ลูกหม่อนครับ สายดำ สายพันธุ์ดำออสซี่ครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ให้ปุ๋ยให้หยัง มีแต่ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียว สายพันธุ์ดำออสซี่ครับ เพิ่งปลูกยังบ่ถึง 1 ปีเต็มครับ เดี๋ยวจะต้องตัดแต่งกิ่งอีก จะต้องจักหน่อย ค่อยๆ ปลูก ออกลูกหลายก็ออกดอกครับต้นนี้ ถ้ามันทางล่างเขาต้องเด็ดออกครับ เพราะมันเป็นต้นเสียบยอดครับ นี่ครับ เสียบยอดช่วงนี้ มันจะสังเกตได้ว่ามันบ่คือกันเนาะ พวกลายทั้งต้นเนี่ยมันจะบ่คือกัน ลายทั้งต้นมันจะบ่คือกัน ช่วงบนนี่เป็นสีแบบ ช่วงล่างมันจะตามไอ้ยังไง ขนมันจะถี่ ช่วงล่างเป็นหม่อนพื้นบ้าน ช่วงท่อนบนนี่เป็นดำออสซี่ครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ตั้งแต่ร้อย ตั้งแต่ช่วงตอนไป เราปล่อยมันแตกกิ่งแตกหยังได้ แต่ช่วงล่างเราต้องเด็ดออก ให้แต่ปุ๋ยขี้งัวครับ ยังบ่ได้ให้ปุ๋ยอย่างอื่น แต่ว่าเป้าหมายคือให้ปุ๋ยสองอย่างนั่นแหละ ปุ๋ยยืนพื้น 15 15 แล้วก็ขี้งัวสองอย่างครับ ก็ซั้นสารอาหารมันได้บ่ครบ คันเฮาบ่ให้ขี้งัวดินเฮามันก็เหยียกกระด้านครับ เนี่ยบักพร้าวเนาะ น้ำหยดกำลังเร่งเฮ็ดอยู่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวทั้งอ้อยทั้งบักพร้าวทั้งหม่อนจะไปบ่รอด ส่วนมุมนี้ที่ว่า เป็นอ้อยคั้นน้ำเป็นแม่พันธุ์ ต่อไปมันจะกลายเป็นฟาร์ม ให้เป็น จุดเลี้ยงปูนาก็ได้ ผม กำลังคิดมึงอยู่ ครับ แต่ว่าหวานแฮงเด้อ แซ่บพร้อมครับพวกใหญ่ๆเนี่ย คันให้ปุ๋ยคันปุ๋ยมันถึงมันก็จะ โอเคอยู่ ส่ำนี้ก็หวานแซ่บแล้ว หวานแฮงครับหวาน หวานครับ พอมีของครบเนี่ยโอ้ ไม่อยากคิดเลย ม่วน เมื่อมีของครบทุกอย่างเนี่ย ม่วนในการเฮ็ด ครับ ส่วนราคาขายตีแพ็คขายในท้องตลาดก็ยังบ่ฮู้กัน ค่อยวางแผนกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เอาแค่ปลูกมันได้ก่อน เรื่องขายก็ค่อยว่ากันทีหลัง นี่ครับแหล่งเพาะพันธุ์อ้อยคั้นน้ำ อ้อยคั้นน้ำ ครับ สายพันธุ์ พ่อใหญ่เป จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ ตอนนี้ก็ยังบ่พร้อมที่ขายท่อนพันธุ์ดอกเพราะเจ้าของยังต้องขยายพันธุ์เองอยู่ เอาเจ้าของมันไต่ก่อน